ลองไปฟังเสียงมิกหน่อยนะเรื่องเซอร์ไพรส์นะฮะ
ฟังเสียง ค่ะ
ค่ะ
เชิญครับ
วินี่เขา
นะครับ วันที่4นะครับผมแต่ว่าผมมีถ่ายละครครับ ไม่ว่างนะครับผมก็เลยไปเซอร์ไพรส์ล่วงหน้าครับ
เรียกว่าไปชวนไปสวีทกันสองคนเซอร์ไพรส์กันสองคน
เซอร์ไพรส์สองคนครับผมอย่าใช้คำว่าสวีทเลยครับ
ทำไมอะเขินเหรอ
เขินเขินเซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์สองคนก็ได้ครับ
อืม
ไปที่เขาใหญ่ครับผม
นี่คือเราเลือกเลยว่าต้องไปที่เขาใหญ่ให้ได้
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ทำไมต้องเป็นเขาใหญ่คะ
เพราะว่าเคยบอกกับน้องเอาไว้ว่าแบบจะชวนไปขับรถเล่นเขาใหญ่อะไรแบบนี้ทานข้าวกันอะไรเงี้ยครับผม เขาก็ดีใจครับเขาก็ดีใจครับผมเราก็ดีใจที่แบบเราเซอร์ไพรส์สำเร็จด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ่ะหลายคนก็เลยแซวไงแบบว่าเออดู moment หวานขนาดเนี้ยเรียกแฟนได้ยัง
ก็ ผมว่าแล้วแต่คนมองแหละครับผม เราก็
อืม
เราสำหรับเราสำหรับผมกับน้องก็แบบเราก็ไปเรื่อยๆครับเรา ไม่ได้ใช้คำว่าอะไรอย่างที่เคยบอกเราส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อย เขาเรียกว่าจำกัดความกันมากครับผม
เราเรียกว่าอะไรคะ
เรียกว่าน้องเรียกว่าน้องโบ น้องโบก็เรียกพี่มิก
จริงๆมิกไม่ติดใช่ไหมถ้าเกิดใครจะมองว่ามิกกับโบเป็นแฟนกันแล้ว
ความจริงเราก็ไม่ได้ติดนะครับผม
ทำไมมิกหน้าแดงอ่ะ
อ๋อรู้เลยฮะนี่เห็น ทางเสียงเลยเหรอครับ
หวาหนูมี ตุ๊กตาลูกเทพเหรอ
สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์
ถึงการโฟนอินทางโทรศัพท์มารู้ว่าเขาหน้าแดงเขายังตกใจแล้วเออพี่รู้ได้ยังไงว่าผมหน้าแดง
นี่แต่เขาก็ไม่ปฏิเสธนะ
ไม่ปฏิเสธ
เขาบอกว่าแล้วแต่คนจะเรียก